สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 นะคะ วันนี้จะมานะคะพูดคุยในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรต้องการบอกอะไรคุณ หลังวันสงกรานต์หลังปีใหม่ไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทักทายพูดคุยกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรกันนะคะ ก็เป็นได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เป็นคลิป random ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูใบแรกกันนะคะทุกคนว่าเจ้ากรรมนายเวรต้องการสื่อสารอะไรกับคุณค่ะ ว้าวนะคะ เขามาบอกนะคะว่าบุญกุศลนะคะที่คุณได้อุทิศให้นะคะ ในวันปีใหม่ ในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ บุญกุศลที่คุณอุทิศให้เขาได้รับค่ะ เขามีความปลาบปลื้มใจ เขามีความดีใจนะคะ สิ่งใดที่เรียกว่ามีความทุกข์ เขาได้ปลดเปลื้องความทุกข์ เขาได้รับความสุข เขาได้รับบุญกุศลที่คุณได้ส่งถึงนะคะ เขามาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ กับบุญกุศลที่คุณได้อุทิศให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อความต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะว่าเจ้ากรรมนายเวรอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ว้าว คุณได้รับผลของกรรมนะคะได้รับความเจ็บปวดนะคะบางคนบางท่านอาจจะต้องไปผ่าตัดเจอมีดหมอเสียเลือดนะคะได้รับการทุกข์ทรมานจากการผ่าตัด คุณได้รับผลของกรรมนั้นแล้วนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเขาเรียกว่าอโหสิกรรมให้นะคะ เรียกเขามาคุณก็ได้รับผลของกรรมแล้วนะคะ เสียเลือดเสียเนื้อนะคะ ได้รับความเจ็บปวด ได้รับความทุกข์ทรมานนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเจอเรื่องราวที่ทำให้ต้องเจ็บตัวไปแล้วนะคะ อาจจะต้องพักรักษาตัวนาน ตอนนี้นะคะ คุณได้รับผลของกรรมแล้วค่ะ เจ้ากรรมนายเวรเขามาบอกนะคะว่าเขาอโหสิกรรมให้ค่ะนะคะ คุณทำอะไรไว้คุณก็ได้รับผลของกรรมแล้วนะคะ เขามาอโหสิกรรมให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะคะ ทุกคนว่าเป็นอย่างไรกันนะคะ ว้าวนะคะ เข้ามาอวยพรนะคะ ให้คุณนะคะ มีโชคมีชัย คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง จงบังเกิดแก่คุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเขามาอโหสิกรรมให้นะคะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณค่ะนะคะ เจ้ากรรมนายเวรมาอวยพรอวยชัย ปีใหม่ เขาก็จะไปในภพภูมิที่เขาสมควรที่จะไปในเสบียงบุญเสบียงกรรมของเขานะคะ เขามาอวยพรให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความสุขสมหวังดังปรารถนาค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะอวยพรให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ